อยากอวดแมวกับเธอ อยากอวดเธอกับแมว แต่ไม่มีทั้งเธอไม่มีทั้งแมว หรือว่าจะเป็นรูปหน้าจอมือถือของผมเป็นรูปคุณ รูปหน้าจอมือถือของคุณเป็นรูปแมว นี่คือส่วนหนึ่งของหนังสือกว่าผมจะตื่น เธอก็คงไปดูแมวห้องคนอื่นเสียแล้วครับ ของคุณใบพัดนบน้อม หนังสือเล่มนี้เพิ่งพิมพ์ครั้งแรกไม่นานนี้ครับ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วครับ แล้วก็หนังสือเนี่ยมีความสั้นกระทัดรัด ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 295 บาทครับ มีทั้งหมด 193 หน้า โดยเนื้อหาใจความของหนังสือเล่มนี้ครับ จะเป็นหนังสือที่มีการเขียนเป็นคำประโยคสั้นๆครับหนึ่งหน้าเนี่ยจะมีประมาณ 3-4 บรรทัดครับ ไม่ใช่นิยายหรือว่าวรรณกรรมแนวเรียงความเรื่องยาวครับ แต่ว่าจะคล้ายๆกับเป็นมุกเสี่ยว มุกสั้นๆ ได้ใจความ พอคุณอ่านแต่ละหน้าเนี่ยคุณก็รู้สึกอมยิ้มตามครับ รู้สึกสนุก อ่านแล้วบางครั้งก็รู้สึกหลุดขำออกมาได้ครับกับที่ผู้แต่งต้องการจะสื่อสารครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแนวอ่านง่ายย่อยง่าย รู้สึกว่าหยิบพกพาไปได้ง่ายครับ หนังสือเนี่ยก็จะขนาดคล้ายๆกับหนังสืออย่างเช่น Sad Francisco ครับ ซึ่งหนังสือแบบนี้ครับก็สามารถนำพกพาไปอ่านร้านกาแฟอ่านตอนเดินทางแบบนี้ก็จะสะดวกมากๆครับ ถามว่าใครที่เหมาะกับหนังสือเล่มนี้ครับ ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เหมือนที่ผมบอกครับอ่านง่ายย่อยง่าย ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เหมาะกับหนังสือเล่มนี้เนี่ยต้องการความสบายๆครับ ต้องการอะไรที่ไม่ซับซ้อน ต้องการเปลี่ยนบรรยากาศจากการที่คุณอ่านหนังสือแนวนวนิยายวรรณกรรมเรื่องยาว หนังสือเล่มนี้ก็จะตอบโจทย์มากครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็ยังมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องแมวต่างๆ ใครที่กำลังเลี้ยงแมวอยู่ เล่มนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นเพื่อนคล้ายๆกับเป็นสมาคมคนเลี้ยงแมวครับ มีความชอบ มีความสนุก รู้สึกเหมือนว่าการมีแมวอยู่ทำให้เราได้รับความรัก ก็เป็นสมาคมของคนที่เลี้ยงแมวครับ ถ้าใครเนี่ยต้องการบรรยากาศฟีลประมาณนี้ครับ ผมคิดว่าเล่มนี้จะเป็นคำตอบให้คุณได้ครับ ก็ประมาณเท่านี้ครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ ใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ หรือว่าใครฟังคลิปนี้จบ อยากให้ช่วยกันคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมคงลาแต่เพียงเท่านี้ครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดติดตาม กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องของเราคงลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ